สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 7 นะครับ ก็มาฟังแนวทางคร่าวๆแล้วกันนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นิเคอิไม่สวยเลยนะครับสำหรับขาเจาะยังไม่มานะครับ ขารูดก็ไม่สวยครับ ขารูดเพิ่งมาจะ3รอบเองนะครับ ซึ่ง2รอบสุดท้ายนี้ รับชมรับฟังเบื้องต้นอย่างเดียวก็ได้นะครับ ผมยังรันต่อไปครับ เช้านี้เปิดที่ลบครับ59238ครับ59238รันเลขเหลือก่อนนะครับ เลขเหลือดียังไง เผื่อท่านมีเด่นอะไรลองเอาไปมัดครับ เลขหายเช้ายังไม่มา012ครับ เลขหายบ่าย6ครับ6ยังไม่มาสำหรับบ่าย2สัปดาห์แล้วนะครับ2สัปดาห์แล้ว เรามามองที่เลขตัวเปิดแล้วกันครับ ตัวเปิดถ้ามองจากตัวเปิดแต้มเท่ากันบนล่าง1แต้มบนล่าง โอกาสเบิ้ลเป็นไปได้ครับนะ เมื่อไรก็ตามที่แต้มเท่ากับบนล่างโอกาสเบิ้ลเป็นไปได้เหมือนกัน แต่เมื่อคืนหุ้นดึกไม่มีเบิ้ลเลยผมเลย มองข้ามไปครับ และมองง่ายสุดคืออันนี้เป็นเลขตัวแทนครับ3883ซึ่ง3883จะวนเวียนกับ5016นะครับจะวนเวียนมันก็ไม่ใช่มาทุกครั้งครับแต่คือใกล้เคียงมากนะครับใกล้เคียงเนาะก็ให้นึกไว้แล้วกันถ้ามี3883 16 50เนี่ยลองเอาไปเล่นได้ครับ เปิดลักษณะนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับผมยังมองในกลุ่มเลข035ที่ผมมองจับได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ เปิดมี3ซึ่งตัวผมจะไม่รวมหลักร้อยครับซึ่งเขาขาด5กับ0 0กับ5ครับและ0กับ5 5กับ0ดันเป็นเลขตัวแทนที่มันวนเวียนกัน38นะครับ ถ้าท้าย5มาจะเป็นท้าย5บนล่างถ้าท้าย0มาจะเป็นท้าย0บนล่างอันนี้คิดหนักครับ <laughs> คิดหนักว่าจะเอาท้าย5หรือเอาท้าย0ครับส่วนตัวผมชอบ5มากกว่า0นิดหน่อยครับเนาะก็ขาลุกขาวิ่งจัด5ครับขาลุกขาวิ่งจัด5แล้วผมขอดูแป๊บนึงนะครับ5 5 5สักครู่ครับสักครู่เมื่อวานปิด30ถ้ามาท้าย0ขออภัยกันหรือถ้ามาความน่าจะเป็นอื่นขออภัยกันเช้านี้ชอบ5ครับ ไม่รู้เป็นไงชอบ5 <laughs> ขาลุกขาวิ่งจัด5ครับ05 25เนาะ05 25 75 55ครับ75 55 15นะครับ แล้วก็65ครับ15 65ไม่ใช่คู่กันนะครับคือถ้า15มาจะ15บนล่างถ้า65มาจะ65บนล่างนะครับ ถ้า5มากับ0 0มากับ5ไอ้35หายไปไหนเนี่ย35ขอดู35อันนี้กี่หาง5หางครึ่ง35 35 35 35ดีกรี โอเคครับ35ตัวของเขาเอง0 3 5 5 3 0 100มา0ครับ ถ้าถูกใจตามนะกันครับถ้าไม่ถูกใจผ่านนะกันเนาะ3ตัวครับ005 055 025 075 015 065 035ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ เมื่อวานเลข เหลือบ่าย016นะครับมา0ขาด16ครับ กัน16ไปตัวละบาท2บาทแล้วแต่ท่านนะครับ1661ครับติดไปตัวละบาทนะครับ ก็016ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ